ไปดีพี่น้องยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่มอนมาต้มข้าวเปียกเส้นอยู่เฮือนนางจอยเด้อเฮือนนางแอเด้อพี่น้องเด้อ แม่มอนต้มน้ำสดนี่เด้อ น้ำซุปข้าวเปียกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หมูบดแล้วก็ลูกซีนมีก้อนเลือดตัวนี้นะ แม่มอนปรุงเรียบร้อย แล้วก็เส้น เส้นข้าวเปียกลวกเรียบร้อยพี่น้องนี่เด้ ซื้อข้าวเปียกโลหนึ่ง ก็มีถั่วงอกเนาะใส่มีหมักถั่ว กินกับ ผักหอมซอยเรียบร้อย มากินข้าวเปียกน้ำแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อยามมื้อแลงเด้อ
ทันแล้วพี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บ
อ่าโต
แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล
อยู่ในโท้รศัพท์เลยว่า
วนี่เด้
เกไก่แท้
แล้วแล้วพี่น้องใส่ก้อนเลือดใส่หมูบด
เป็นลูกชิ้น
ใส่ลูกซีนแซ่บพี่น้องกินน้ำแม่มอนเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
กินข้าวกินกะเพราอีกแล้วกินกระเปียกพี่น้อง
กินข้าวเปียกน้ำกันเด้อ
บอกพิษ
มาได้กินข้าวเปียกน้ำมันใจได้ใจพี่น้องได้ เอฟ ซี ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะได้จ้ะเด้อ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนหลาย
กินอยู่เพื่อนน้องใจคือเก่า
สบายดีพี่น้องเอฟซีที่หักแพงทั้งลาวทั้งไทยกินข้าวเปียกกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องเห็นดีบ่พี่น้อง เอ้ยกินข้าวเปียก
เพื่อนน้อยนี่นี่เลยเนาะพี่น้องแคบเพื่อนแคบ
เรื่องญาติกันนี่แหละมันจะแซ่บ
เออ
กินข้าวเปียก
เพื่อนแคบนางเสียคนก็เต็มแล้ว <laughs> มากินอบอุ่นเพื่อนนางจ้อย ห่อนแม่ม้อนเป็นมือกุ๊ก ห่อนพี่น้องเอ้ย ไปเตาไผ่หรือห่อน มาเด้อลูกๆหลานๆมาทุกคนเด้อมากินน้ำแม่ม้อนเด้อข้าวเปียกเส้นเด้อ มาเด้อเพื่อนทางเยอรมันเฮ้ยเพื่อนทางประเทศไทยมาเด้อเฮ้ย กินข้าวเปียกเส้นน้ำเต็ง เล็กสลี่แม็กกี้ คิมมาเด้อล่ะเด้อ ด้วยเด้อ เออซ้อนเออเป้า มาเด้อ นุชกินแม่เด้อ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ขาดผักมีวันบริซื้อผัก
แม่มอนเห็ดหยังกะแซ่บพี่น้อง
หมักถั่วนั่นเอาถั่วจิ้มกะปิเอา พอดีเลยเห็นบ่
อืม
ต้องเติมยังอีก พอดีเลย
กินงุบได้พี่น้องเลยไม่ได้ว่าพี่น้องเลยมันแซ่บโพดอืม
มาใช้รสผักหอมคือไปเห็นมันน่ะเก่งน่ะที่หายเป็นก้อน ตักมันมันก็
แสบแห้งพี่น้องเอ้ย มาเร็ว
ถึงเราไปต้มกินข้าวเปียกเสร็จมันห่อนกิน ต้องกินข้าวพี่น้องกินแน่นี่ล่ะ กินข้าวเปียกนะยำนึงหมูแรงน่ะ
หืมน้ำ บะ
น้ำทั้งนั้นจอก
น้ำลูกไป เดี๋ยวเขากินน้ำน้ำได้ ใช้น้ำแข็งหรือเปล่า มาบอกกินลูก
เอา อืม
จอยมาจอกจอย ทำมันครบเบิด
เอามาให้แม่เลยเด้อ
อ่าเราต้องการน้ำ
อืม
อ้าว นี่ไป
เบาๆเบา
อ้าว นี่ไป ลองกิน อ้าว มาเจ้าแอเจ้า
ๆฮ้อน
อ่าลุงขางเจ้า
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ
อืม
ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ
สุดยอด
ร้านยังบริแซ่บเด้อพี่น้องเด้อคุณแม่เคยเห็นแซ่บทุกเทื่อ กระเปียกเส้นหรือว่ากระเปียกเผามันอร่อยสุดยอด
ยอดไม่เลยแม่เห็ดนะกระปุ่นก็สุดยอด ไม่ซิมไม่รู้นะจ๊ะ
ได้กิน
ต้องมาซิมเอง <laughs> ด้านเปิดถามมาเด้อมาลองกัน มาซิมซีมือแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะทำให้กิน
โอ้เผ็ดเลยหมดหนังเดียวก่อน
เป็นจั่งใดแม่แซ่บบ่
แซ่บอยู่ กินยากเจ็บแข้ว
กินยาแก้ปวด
เด้
ปวดแขวแขวแม่งบ่
โกนแขวแมง
ไปถอนโลด
แขวควาย
ถือสมโนไป เสียสิบไปพัน
จ้ะ
แค่นั้น เขาถอนให้ มือใดบกปวดไปถอน ไปถอนตอนบกปวด
ปวดหมอบ่ทอนไหนมันบ่
ไปปวดหมอไปถอนให้ คอยยังเบิดสองขาง
เบิดเลยข้างลง ตั้งแต่ข้างเทิง
แถวกบของเทิงมืดเลยสองขางเพิ่น ในกกใหญ่ๆนะ
ย่ำแต่แขวยิงเอาแขวยิงยำ กินยาคือกัน
ปิ่น
การมาเพชรสองหมากเพชรนะแต่หูดับหนึ่ง
หมากเดียวกับบนยังบ่อยากรอดล่ะ กระดาษทิชชู่จะอยู่ใส่บนซื้อมาบ่แม่
มีสื่อหลอดไฟ
มีกระดาษอยู่ในนะ
อยู่ในได้ไหน
บ่ออกมาเนาะ
อยู่ในเฮือนเฮาหาอยู่ในว่างนั้น
มีกระตา
ก็ตาทางเทิงหันแล้ว
บ่เตรียม
เห็นบอกเลย
เตรียมมาไว้สิ เสร็จเหือเสร็จหยัง
มือเด้อ อะไรอะ มันเผ็ดเด้
หมูก้อนเปื่อยเมื่อไหร่สิ
อืม
ไม่ไรเนาะ
มันร้อน
เรียกว่า มันบ่เก็บ ทางน้ำแข็งบ่เก็บ บ่เก็บความเย็น
หน่อยยังเหงื่อออกหน่อยมันจะอาบน้ำเลยมัน เจียมจ่อยฮะ
ไป เฮานี่เออมันกินร้อนแน่นี่แหละ
อ่ะ
เฮ็ดเวียกคือกัน ในเดียวเหือออกโลด
อิ่มแล้วบ่ลูก
โอ้ก็ กับเกลือนกับขี้โมกพี่น้องเอ้ย
อืม
เผ็ด
ครบชุด
ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
<coughs> ไป
โซนเด้อเบิ่งเด้อ
<laughs> เอาวะลูก มา จอกแล้วค่ะ พ่อกับลูกกินน้ำสำคัญเด้อ
มะถั่วนี่ก็หวานหวานเนาะ
อืม
แซ่บ
แมงเมาที่มา
คือฝนจะตกเนาะ
ตกตัวอื่น
ๆฮะฮะ อ่ะคลิปนี้ก็เป็นวันลาก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับสไครต์ให้ช่องน้องน้ำทิ้งยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อย่าลืมฝากช่องสาลีตา ตาแว่นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> จ้ะ ยายสอนพาเพลินเด้อพี่น้องเด้อสาวเนื้อกินแซ่บบาย
บาย